มาอีกหนึ่งคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะพามาดูเบื้องหลังเช่นเดียวกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยพามาดูนะว่าก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้าเนี่ยเราตกแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับต้องบอกเลยว่าที่ Ford Auto Gallery ปทุมธานีของเรานะครับรถทุกคันเนี่ยจะอยู่ในที่ร่มหมดเลยนะครับผมแล้วก็เวลาแต่งเนี่ยก็คือจะแต่งในที่ร่มแบบนี้นะครับแน่นอนว่ามันจะทำให้ตัวสีรถของเราเนี่ยไม่เกิดความเสียหายนั่นเองนะครับผมมันจะไม่ซีดนั่นเองพูดง่ายๆเนาะแล้วก็เวลาตกแต่งก็คือมีทีมงานมืออาชีพตกแต่งมาให้แบบนี้เลยนะครับผมที่โชว์รูมเลยนะครับเราไม่ได้นำรถเนี่ยออกไปแต่งนอกโชว์รูมนะตอนนี้เราอยู่ที่โชว์รูมนะเนี่ยดูดิบรรยากาศล้อมรอบไปด้วยกับรถแต่งมากมายเลยนะครับอันนี้คือเป็นรถมือหนึ่งนะเราไม่ใช่เป็นร้านตกแต่งนะพี่ๆที่นี่คือ Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมเราแต่งกันที่โชว์รูมแบบนี้เลยนะครับนี่บรรยากาศสดๆแบบนี้เลยนะก็จะมีพี่ๆที่เป็นทีมงานมืออาชีพเนี่ยคอยตกแต่งให้เราที่นี่ จนจบเลยนะครับผมจนกว่าจะส่งมอบถึงมือให้กับลูกค้านั่นเองนะครับผมเอาเป็นว่าหากลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับผมอยากจะได้รถ Ford แต่งเท่ๆสักคันหนึ่งนะครับก็สามารถ add ID Line มาเพื่อสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับ